ทุกคนตอนนี้ก็เราอยู่ในเกมผีนะ โอเคจุดหนึ่งนะ โอเค อ่ะรอก่อนนะ โอเคมาเพิ่ม เป็นเกมตู้เอา easy อะ มันเป็นเกมตัวเกมที่ ไม่มีอะไรมากหรอก เอาภาษาอังกฤษเอาก็ต้องอ่านนะ มันเป็นเกมแนว 2D หรือเป็นเกมแนวผีโง่ๆนะทุกคน โอเค ไม่ทำอะไรได้วะ แม่ไม่กลัวหรอกครับน้องๆ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยชอบแนวนี้ว่ะ เข้าบ้าน เฮ้ยเฮ้ยอย่าแหลก มาแล้วก็บ้าไปหาผีน้อยกัน แป๊บนึงนะ เดอะล็อกอะ แล้วไปเก็บกุญแจเอ้า แนวนี้นี่เองอ้าฮะ มาเราก็จะเจอหน้าน้องสวยงามนะอย่างนี้เลย ตรงนี้เลย ตรงนี้ สวยงามจริงไงน้อง แหลกอีกแม่งเครื่องค้าง ไม่เอาอะอย่าเพิ่ง จะไม่มี jump scare ใช่ไหม โอเคเราก็จะเจอ กดไม่ได้ อ๋อกดได้กดได้ เอ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่ stop stop do stop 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 เฮ้ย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 เข้าเข้าเข้าเกมเกม โอเค เกมบั๊ก โอเคนะ เปิดไม่เจอ เราเปิดประตูอันนี้กันล็อกอะล็อกล็อกล็อก โอเคเข้าได้ สามารถเอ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  เอเอเอปล่อยฉันปล่อย ตกใจ แม่ง jump scare กู ไม่ได้ Backroom นี่นะ ให้กูหากุญแจใช่ไหมเป็นเกมแนว easy มาก กูไม่กลัวหรอก โอเค ไปต่อได้ เอ้ย น้องเอ้ย ครับตัว แต่ตัวมันก็ไม่มีแล้ว โอ้โอ้นี่กุญแจกุญแจ เอามานี่เอามานี่ เฮ้ย อีเด็กนี่ เดี๋ยวกูตบแม่งร่วงเลย ตัวนี้จำได้ว่ามาเปิดประตูได้ ตกใจมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ว้าว ที่จำได้ว่าตรงนี้มันล็อกใช่ไหม เฮ้ย แม่ ปิดให้กูด้วยก็ดีนะ กูหนาว เปิดไม่ได้ ล็อก เฮ้ย อาย มาตอนไหนเนี่ย อ้าว กูตกอีกสัตว์ ร้อยอะ กูตกอยู่ในน้ำคลอง กูยังไม่รู้ถึงหลักฟิสิกส์เกม กูรู้ชะตากรรมกูแล้วไอ้เหี้ย ตอนนี้มีประตู The is the lock lock เอาไงกับเกมนี้ดีวะ เฮ้ย stop dude man พี่ครับ ปล่อยผม โอเค กูจะต้องเน่าเฉื่อยตาย แล้วผีมันอยู่ไหนวะ มาฆ่ากูจบๆไปเถอะ แม่ง โอเค กูว่าน่าจะมีแค่นี้แหละ แป๊บนึงนะ กูรู้วิธีใหม่ เดี๋ยวกูรีเซ็ตเกม โอเค กูได้ทำการรีเซ็ตเกมแล้ว ไป เราเข้าไปกัน แต่วันนี้เจ้าผีกูจะไม่ปล่อยมึงแน่ มือมึงสวยตายอ่ะ กูยังหล่อเท่กว่ามึงอีก อ่ะ ผมเก็บกุญแจแล้วใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ น่าจะเก็บละ โอ้ยเหี้ย แล้วกุญแจมันอยู่ตรงไหนล่ะ ควายเฮ้ย เฮ้ย ไหนล่ะวะกุญแจของมึงอะ ชิบหายละ เกมกู แม่งบั๊ก หรือว่าผมต้องไปเก็บตรงนั้นใหม่ ชิบหาย เกมกูบั๊ก อ๋อ แมน Look at the teacher man ปล่อยกูเถอะ แค่อย่างนั้นกูขอดูเวลา ดีละ <laughs> ไอ้เชี่ย มันแล้วกะแล้วกูจะทำยังไงฮะ ตีกล่อง ตีกล่องก็ไม่ได้ รอฮะ กูได้เดินเร่ร่อน <sighs> เดี๋ยว โอเค ไปเจอ พี่สาว สวัสดีครับ อ่ะ ให้เราเข้าไปในห้องแรกก่อน หมายเลข 7 อ่ะ โอเค เก็บไว้ กลับมาเราเจอหมายเลข 7 นะ ไปตรงห้องนี้ ผมไม่ค่อยกลัวหรอกนะ โอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ตบแม่งเลยอ่ะ กูตาย ว้าวแมน โอเค ไม่เป็นไร กูยังมีชีวิตรอด เพราะกูมีสามดวงหัวใจ ไป แม่ง ไอ้เหี้ย ทำให้กูตกใจเลย อ่ะ ก็เจอกุญแจอีก อุ้ย ไอ้เหี้ย มาลงก็ลงวะ Look at the teacher สะกดผิดแล้ว หมายเลข 47 เหรอ ไอ้เหี้ย แม่งจัมป์สแกร์กู อีสัตว์เลว อีผู้หญิงน่าเกลียด อีผู้หญิงไม่มีความรับผิดชอบ อีผู้หญิงจังไร แม่ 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 กูตกใจเว้ย มีอะไรกดมา ไม่มีหรอ ผมทำอะไรมันไม่ได้เลยว่ะ ไอ้สัตว์เลว ไม่มีผี ไปกัน 47 แล้วทำไมวะ เฮ้ย มันมีอะไรให้กดมากมายเลย มันต้องมีหมายเลขดิ ไอ้หน้าผีตัวเนี้ย กดดิเฮ้ย ออกได้ปะ ไม่ได้ปะ ไอ้ดอนนี่อะไรไม่รู้ เป็นเกมแนวไขปริศนาอีกแล้ว ผมไม่ชอบเลย ผมคิดได้ไงว่าที่ผมมาเล่นเนี่ย คือก็รู้อยู่แล้วว่าผมไม่ชอบเกมปริศนา เพราะว่ามันน่าเกลียด แล้วก็น่ารังอายมาก อ้าวแม่ This is man this is die ดูผมกินแล้วมันต้องมีรหัสอะ มันต้องมีบางอย่างบอกสิ 47 แล้วทำไมวะ กดมันสิ กด A สิ กูไม่ได้เล่นอยู่ในคอม กูเล่นในโทรศัพท์ แม่งปะโถ โอ้ โอ้ อะไรอะ มีอะไรแปลกๆละ เฮ้ย อีเหลวเว้ย เฮ้ย ตรงนี้ อ้าย ตก โอเค กูกลับมาอยู่ที่เดิม ว้าว guys ผมได้กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วครับ ว้าว โอเค กูหมดความสิ้นหวัง กูไปไล่ ไอ้เหี้ย สัตว์ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ แม่งเอ้ย เกมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ หยุดแม่ง หยุดดิ